ฮัลโหล สวัสดีครับกับพบกันแล้วก็ Miki Climbing กันเหมือนเดิมครับ วันนี้อาร์ตก็มาที่ Boulder Planet วันนี้ก็มาปีนที่ Boulder Planet นะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเอาว่าไม่ได้มานานมากนะ น่าจะหลายเดือนมากๆแล้ว แล้วก็ครั้งนี้อาร์ตกะมาปีนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรามาปีนเฉยๆมันก็จะดูอะไรอยู่ใช่ไหมอาร์ตมีไอเดียว่าเพราะอาร์ตมี moon board ที่บ้านเราเลยอยากดูว่าแต่ละยิมนะเนี่ย เกรดของแต่ละยิมอะเทียบเท่ากับ V3 moon board ที่อาร์ตปีนที่บ้านเนี่ย มันจะอยู่ที่เกรดไหนกัน คืออย่างที่อาร์ตเคยพูดไปอย่างของที่ Stone Ghost เนี่ยเกรด V3 ของ moon board จะเทียบเท่าประมาณฟ้าม่วงกับม่วงแล้วแต่ route แต่ที่เนี่ยมันจะเป็นเลขตั้งแต่1ถึง10มั้งถ้าจะไม่ผิด1ถึง10อาจจะผิดนะ แป๊บนึงขอไปดูหนึ่ง โอเคไปดูมาแล้วเกรดของเขาก็คือ1ถึง12ถ้าเกิดให้อาร์ตเดานะว่าน่าจะอยู่ประมาณ7นะ V3 ประมาณ7ก็เดี๋ยวอาจจะลองปีนดูแล้วก็อาจจะลองปีนแบบเริ่มจากเกรดต่ำๆอาจจะเริ่มจาก4 5อะไรพวกนี้แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วลองดูว่าเกรดที่นี่เทียบกับ Moonboard Benchmark V3 ที่บ้านนะเนี่ย มันจะอยู่ที่เกรดอะไรกันโอเคเราไปลุยกันเลย โอเคเดี๋ยวเริ่มจากเบอร์4ก่อนเลย ลอง4สัก3 route แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆ เบอร์4อันหนึ่งแต่ทำไมมันเป็นโฮเขียวเหมือนกันวะ เอาว่าสมัยที่นี่เขามีธีมเลข4สีเขียววะ <laughs> อันนี้ก็สีเขียว ไปต่อเลข5โอเคเลข5สีน้ำเงินเปลี่ยนละเดี๋ยวดูดิว่าเลข5จะสีน้ำเงินหมดป่ะ อย่างง่ายอยู่เดี๋ยวเลข5อีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลข6แล้ว โอเคเดี๋ยวเริ่มเลข6แล้ว เลข6จะปีนแค่2หลุดพอเดี๋ยวเริ่มหมดแรง6อันนี้สีน้ำเงิน เดี๋ยวหลังจากหลุดนี้จะขอพักแป๊บหนึ่ง ปีนมากี่หลุดแล้วเป็น10แล้วอ่ะ อันนี้คือเป็น10นี่คือรวม warm up นะ ถูกทางไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวลุย7ละ อันนี้เลข7อันแรก ยังไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลข7เดี๋ยวเราลองเลข7อะไรแปลกๆดูดีกว่า สลับ ดูตัวแต่ละตัวจิ๋วมาก จบตัวนี้ โอ้โหน่ากลัวชิบหาย ไม่เอาเลยอะเสี่ยงเกิน เพราะมันต้องเดินเข้าไปข้างบนเลยอะ บายครับเปลี่ยน เดี๋ยวลองเลข7สายซิ่ง อุ้ยเชี่ย ได้แผลเลย เอาเดี๋ยวเปลี่ยนมาลองเลข7อันนี้แทน2อันนั้นน่ากลัวมาก อันนี้โดดไปเนี่ย ทำไมดูแต่มีแต่รถแบบ dynamic วะ route คือ ขึ้นมายืน under โอ้น่ากลัวชิบหาย เมื่อกี้ลองเลข7ไปทั้งหมด4 route จริงๆ7ก็เป็น V3 ได้มาอยู่ที่สไตล์ของ route เลย อยากจะลองเลข8ต่อแล้วก็คือเมื่อกี้ปีนไป4 route เลข7จบไป2อีก2 route น่ากลัวมาก route หนึ่ง slab ที่ให้เห็นตอนแรกโอ้โหอันนั้นโคตรน่ากลัว แล้วก็อีก route หนึ่งก็คือแบบ สายซิ่งอ่ะสาย route อายุเด็กต่ำกว่า30เดี๋ยวจะลองเลข8เลข8เป็น overhang ดูจับโอเคแต่ว่าพอมันเป็น overhang เลยไม่แน่ใจ ไอ้เช่นลื่น จบแล้วใช่ปะ จบยังอ่ะ ตอนนี้ก็ปีนไปทั้งหมดถึงเลข8แล้วเอารู้สึกว่าเลข8จะปีนง่ายกว่าเลข7 2 1ที่ไม่จบอีก ต่อมาเดี๋ยวจะลองเลข9แล้วจะดูว่าเลข9เป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะลองจากเหลืองข้างหลังนี่แหละ ไปเลยกันต่อ เป็นเลข9โอ้โหตัวเริ่มจับอย่างไม่ดี สำหรับตัวนี้หนักมาก ตัวล่างอ่ะตัวขดมาก แต่ข้างบนดูจับดีอยู่ โอ้ โอ้ข้างบนหนักอ่ะ โอ้โห เลข9น่าจะยากกว่า V3 บนบอร์ดแน่นอน โอ้ โอ้ ต้องซ้ายอ่ะ ก็วันนี้ก็คงพอแล้วเมื่อกี้ไปลองปีนอย่างอื่นมาด้วยก็สนุกดีที่นี่จะเป็น route แบบสไตล์สายซิ่งหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดจะให้เทียบเกรดก่อนอื่นนะขอ remind ไว้นิดนึงตรงที่การให้เกรดของอาร์ตมันอยู่ที่ร่างกายของอาร์ตด้วยเพราะอาร์ตสูงความยืดหยุ่นของอาร์ตอะไรพวกนี้อาร์ตก็จะเปรียบเทียบการให้เกรดกับตัวอาร์ตเอง โดยเกรดที่นี่เนี่ยอาร์ตจะให้เทียบกับ V3 Benchmark Mini Moon Board ที่บ้านนะประมาณ V3 เนี่ยจะอยู่ที่ 78 ก็ลองมาปีนกันดูนะแล้วก็ลองดูว่าเห็นด้วยกับความคิดเห็นของอาร์ตหรือเปล่าว่า78เนี่ยคือ V3 ส่วนใครที่ไม่ดูคลิปที่อาร์ตไปปีน outdoor ที่ 4 คิวก็ดูได้ที่ลิงก์นี้เลยนะ